มาต่อส่วนผสมนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสามร้อยกรัม สำหรับซาลาเปา แป้งหนึ่งกิโลนะครับ สามร้อยกรัมนะครับ สามร้อยกรัมนะครับตัวแป้งหนึ่งกิโลนะครับซาลาเปาทอดนะครับ
โอเค
น้ำอุ่นนะครับอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ น้ำตาลจะได้ละลายเร็วนะครับซาลาเปาทอดนะครับ จะพักไว้ก่อนนะครับแล้วมาเตรียมแป้งกันนะครับ เตรียมแป้งซาลาเปาทอดนะครับ แป้งหนึ่งกิโลนะครับ ผงฟูนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับผงฟูนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ นี่ขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ แป้งซาลาเปาทอดนะครับ เราจะร่อนรวมแป้งรวมกันนะครับสองรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะผสมเครื่องนะครับแล้วก็นวดนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนนวดแป้งซาลาเปาทอดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าแป้งเราจะเอา เหลวขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับให้เรา สังเกตดูนะครับ แข็งก็ไม่ได้นะครับเหลวก็ไม่ได้นะครับ แป้งซาลาเปาเลยจะ หมักแป้งนานกว่าปางโกนะครับหนึ่งชั่วโมง นานกว่านะครับ เรามาดูขั้นตอน นวดต่อไปนะครับ มาดูนะครับ นี่เกลือนะครับ เกลือนี่ หนึ่งช้อนชานะครับเกลือหนึ่งช้อนชานะหนึ่งช้อนชาปูนนะครับเกลือนะครับ นี่แอมโมเนียนะครับ ช้อนชานะครับสองช้อนชานะครับ จะใส่สองช้อนชานะครับ สองช้อนชานะอันนี้ช้อนชานะครับ จะลดแอมโมเนียลงนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสองช้อนชาต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับถ้าแป้งครึ่งกิโลก็หนึ่งช้อนชานะครับ หนึ่งช้อนชาต่อแป้งครึ่งกิโลนะครับถ้าหนึ่งกิโลก็สองช้อนชานะครับ อันนี้ช้อนชานะครับแอมโมเนียนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ขาวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ น้ำสี่ร้อยยี่สิบนี่ไม่ได้ตายตัวนะครับอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดนะครับ อาจจะได้เพิ่มนะครับน้ำนะครับ เราต้องดูว่าแป้งที่เรานวดนะครับว่าได้ ได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้น้ำนะครับไม่ได้จุ่มมือนะครับ ใส่แป้งไปนะครับ แป้งที่เราร่อนไว้นั่นนะครับ อันนี้โยเกิร์ตนะครับวันนี้โยเกิร์ต มันแอบเป็นน้ำแข็งนะครับเอาพอมาละลายเป็นน้ำเลยนะครับโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตธรรมชาตินี้นะครับโยเกิร์ตไม่ได้ผสมอะไรนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ แต่วันนี้มันมันเป็นน้ำนะครับเพราะมันเป็นน้ำแข็ง โอเคนะครับมาดูขั้นตอนนวดนะครับ นี่นะครับวิธีนวดนะครับซาลาเปาทอดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับนวดปาท่องโก๋นะครับ จะทำให้ดูช้าๆนะครับ นี่ครับ สูตรนี้จะลดแอมโมเนียลงมานะครับ ที่จริงแอมโมเนียจะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จะลดลงมานะครับสองช้อนชานะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสามช้อนชานะครับ ก็ลดลงมาหนึ่งช้อนชานะครับ สลับมือใหม่นะครับ ก็เลยจะลดลงมาให้ดูนะครับ แป้งครึ่งกิโลก็แอมโมเนียแค่ หนึ่งช้อนชาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปังโกหรือว่า ซาลาเปาทอดนะครับ เราจะต้องนวดแป้งให้ได้นะครับ เราจะต้องรู้นะครับว่าแป้งเราอ่อนขนาดไหนเหลวขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับ น้ำนะครับก็จะจุ่มมือ นะครับ จุ่มมือทุกครั้งที่เราจับแป้งนะครับ แต่ถ้าแป้งมันแข็งเราก็ เพิ่มน้ำได้นะครับ เราต้องรู้ตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่า น้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ เวลาหมักแป้งก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ในสูตรอาจจะบอกว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าแป้งยังแข็งอยู่เราก็เพิ่มนะครับ เพิ่มเวลาหมักแป้ง เพิ่มเวลาพักแป้งนะครับ แต่ถ้าแป้งเรานวดแป้งอ่อนหรือว่าแป้งเหลวนะครับ เราก็ลดเวลาหมักแป้งลงเท่านั้นเองนะครับ การหมักแป้งทำให้แป้งนี่อ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ หมักยิ่งหมักนานเท่าไหร่ยิ่งแป้งเรายิ่งจะเละไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ เราจะซาวดูก่อนนะ ถ้าอย่างนี้คือแสดงว่าแป้งแข็งนะครับ อย่างนี้คือมันแข็งไปนะครับ ทีนี้มันแข็งไปแล้วก็ น้ำใส่นะครับ นี่นะครับ เราก็ถ้ามันแข็งไปนะครับ เราก็พรมน้ำได้นะครับ น้ำใส่อย่างนี้นะครับ พอเราต้องรู้นะครับว่าแป้ง ว่าอ่อนแข็งขนาดไหนนะครับ ในสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ น้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ จะไปเจอสูตรที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เห็นน้ำขนาดนี้นะครับ ไม่มีครับว่าจะพอดีเป๊ะเลยไม่มีครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้นะครับ อันนี้ช้าๆนะครับ นวดกิ้งกิ้งไปอย่างนี้นะครับ กิ้งไปอย่างนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ อันนี้ทำให้ดูช้าแล้วนะครับ น้ำไม่ได้นะครับ น้ำน้ำไม่ได้เราก็ ใส่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับเราจะกิ้งไปอย่างนี้นะครับเรากิ้งกิ้งไปอย่างนี้นะครับกิ้งไปอย่างนี้นะครับกิ้งกิ้งไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเรากิ้งไปแบบนี้นะครับให้ดูช้าๆนะครับ สลับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ กระมังแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ ยังไม่ได้นะครับ น้ำใส่ไปนะครับถ้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ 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 ถ้าเกิดว่าเรานวดแป้งนะครับถ้าเกิดว่าเรารีบรีบที่จะทอดนะครับรีบที่จะทอดนะครับเราก็ เพิ่มน้ำนะครับให้ให้ให้มันเหลวหน่อยนะครับให้มันอ่อน ให้มันอ่อนเร็วอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรารีบอยากจะทอดเร็ว อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรานวดแป้งแข็งนะครับเราก็พักเวลานานตอนนั้นเองนะครับ นะครับน้ำน่าจะพอนะครับทีนี้ นะครับ อันนี้นวดให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรานวดช้านะครับมันก็จะติด กระมังอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ซาลาเปาทอดนะครับ แป้งก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับแป้งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ แป้งประมาณนี้นะครับ ไม่เหลวไปกว่านี้นะครับอันนี้ก็ จะพักแป้งแค่สามชั่วโมงนะครับถ้าแป้งอ่อนขนาดนี้นะครับ เราต้องเราต้องเอ่อเราต้องสังเกตแป้งตัวนี้นะครับว่า เรานวดแป้งอ่อนขนาดไหนนะครับเหลวขนาดไหนนะครับ ถ้านวดแป้งเหลวนะครับเราก็ ลดเวลาหมักแป้งลงเท่านั้นเองนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่คือขั้นตอนนวดแป้งซาลาเปาทอดนะครับ อันนี้น่าจะพักแป้งประมาณสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งเราจะมากลับแป้งนะครับ นี่นะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะต้องมากลับแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ถุงสวมไว้นะครับ แล้วก็ ผ้าคลุมไว้อย่างนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ จะมากลับแป้งซาลาเปาทอดนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนวดนะครับ ขั้นตอนเตรียมแป้งแล้วก็มานวดนะครับ จบ เพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือกลับแป้งนะครับ ขั้นตอนนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ อันนี้ ซาลาเปาทอดนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลานะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับ นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือสองชั่วโมงนะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับ ก็มือจุ่มน้ำนะครับ นี้ซาลาเปาทอดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเกิดเราทำช้านะครับ เราก็นวดกิ้งกิ้งเรากลับกิ้งกิ้งแบบนี้นะครับ ถ้าช้านะครับ มันก็จะติดกระมังติดมืออย่างนั้นนะครับ เราก็ใช้ความเร็วหน่อยนะครับ เราจะพักต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าแป้งเราอ่อนแล้วนะครับ ถ้าเรานวดแข็งนะครับ เราก็พักเวลานานขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็จะพักต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ไม่เกินอีกสองชั่วโมงก็ได้เลยนะครับ นี่นะครับซาลาเปาทอดนะครับ เราจะพัก นี่นะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ